สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสารวันนี้จะพูดถึงสิ่งที่หาคำตอบไม่ได้ ในชีวิตนี้มีสิ่งที่หาคำตอบไม่ได้อยู่สองสิ่งครับนั่นคือ หนึ่งคือเรื่องความฝัน ความฝันนั้นในช่วงที่ยังเป็น วัยหนุ่ม วัยรุ่นนั้น ถ้าฝันว่าได้เหาะเหินเดินอากาศ หรือว่าฝันว่าได้ ขึ้นต้นไม้สูง ถ้าฝันอย่างนี้3 วัน 7 วัน ต่อมานี่จะมีข่าวดี ถ้าเราไปสอบแข่งขันหรือไป ทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรา คาดหวังไว้นี่ ถ้าฝันว่าขึ้นที่สูงหรือฝันว่าได้เหาะเหินบนอากาศนี่ ถ้าฝันอย่างนี้ มักจะประสบผลสำเร็จ นี้ไม่ทราบเหมือนกันว่า ความฝันมันมาทำนาย สิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราคาดหวังนั้น มันเป็นไปได้ยังไง อันนี้เท่าที่สังเกตมาแล้วค่อนข้างจะ เป็นเรื่องจริง ความฝันอีกประเด็นหนึ่งที่ยังหาข้อคำตอบไม่ได้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ถ้าเป็นหนุ่มเป็นสาวถ้าฝันเกี่ยวกับเรื่องของ การพบงูหรือการเห็นงูมาฉกมากัด หรืองูมาเกี่ยวมาพันร่างกาย ถ้าเป็นหนุ่มเป็นสาวถ้าฝันอย่างนี้มักจะเจอ คนรักหรือคนที่เรานึกไม่ถึงว่าจะมีคนเข้ามาหวังดีต่อเราซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้เป็นเพศหญิง ถ้าเราจะทำธุรกิจอะไรนี่ ถ้าฝันอย่างนี้ ก็จะมีผู้หญิงเป็นคนที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือ อันนี้เป็น ความแปลก ประหลาด ที่หาคำตอบไม่ได้ว่าความฝันสิ่งเหล่านี้ ในช่วงเป็นวัยหนุ่มนั้น ทำไมมันจึงออกมาในรูปแบบนี้ อันนี้ยังหาคำตอบไม่ได้ อันนี้คือ ประการที่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ ในชีวิตนี้ยังหาคำตอบไม่ได้ แต่เรียนก่อนว่าเรื่องความฝันประเภทอย่างนี้นั้นเนี่ยมันเป็นเฉพาะในช่วงที่ยังเป็นวัยหนุ่มวัยสาวเท่านั้นนะ แต่พอมีอายุมากขึ้นเลย60 ปีแล้วเนี่ย ความฝันเหล่านี้ จะจืดจางไป จะหาความแม่นยำไม่ได้ เมื่ออายุมากขึ้น อันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งสิ่งที่ยังหาคำตอบไม่ได้นี่คือประการที่หนึ่ง สิ่งที่ยังหาคำตอบไม่ได้ประการที่สองในช่วงอายุ ตั้งแต่เกิดมาจนถึงบัดนี้เนี่ย ถึง70กว่าปีแล้วเนี่ย เรื่องที่สองนี่เป็นเรื่องที่สังเกตมา มากกว่า 40-50 ปี นั่นก็คือเรื่องของ จักรราศี เรื่องของจักรราศีนี่ สังเกตมากี่ปีแล้ว ไม่น้อยกว่า50ปีที่สังเกตมา สังเกตมาว่า ในรอบปีนี่ใน1ปีมันมีอยู่12เดือน ใน12เดือนนี่ แบ่งเป็น3ช่วง ช่วงละ4เดือน นะแบ่งเป็น3ช่วงช่วงละ4เดือนนะ เพราะฉะนั้นถ้าแบ่งเป็น3ช่วงช่วงละ4เดือนนี่ใน1ปีก็จะมีอยู่3ช่วงนี่แหละ ทีนี้ มาแปลกใจอะไร แปลกใจในช่วง2เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปี2เดือนสุดท้ายบวกกับอีก2เดือนแรกของต้นปีก็จะ รวมเป็น4เดือน นั่นก็หมายถึงเดือนระหว่างเดือนพฤศจิกาธันวามกรากับกุมภา ใน4เดือนนี้ มันเกิดเหตุ ที่คือเป็นเหตุที่ สังเกตมาแล้วเนี่ยถึง50ปีในช่วงนี้มักจะเกิดปัญหาอยู่หลายประการ ปัญหาเกี่ยวกับชีวิตมักจะมาเกิดในช่วงนี้ ปัญหาอะไรที่พบในช่วง4เดือนนี้ บางปี จะเกิดอุบัติเหตุ เกิดอุบัติเหตุก็เช่นว่า ขับรถไปเนี่ยอาจจะถูกเขา ชนเราบ้าง หรือบางครั้งเราก็อาจจะชนเขาบ้าง อันนี้คือเหตุประการที่หนึ่งมักจะมาเกิดอยู่ในช่วง4เดือนนี้ ประการที่สองก็คือว่าการ เหตุให้ต้องเสียเงินเสียทอง ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรมันจะเป็นเหตุให้ต้องจับจ่ายใช้สอยเงินค่อนข้างมากในช่วง4เดือนนี้ นะ คือเดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนี่ย ไม่เสียเงินเรื่องใดก็เสียเรื่องหนึ่ง มันมักจะมีเรื่องการจับจ่ายใช้สอย ให้ต้องจ่ายโดยไม่นึกไม่ฝันมาก่อนในช่วงนี้ ในช่วง4เดือนนี้ นี่เป็นเรื่องของการจ่ายเกี่ยวกับการใช้จ่าย เงินทอง ประการที่3เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความ บกพร่องผิดพลาด อะไรบางอย่างซึ่งบางทีมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดฝันไม่คาดคิด มันเป็นลักษณะของเหตุบังเอิญทันองนี้ ก็จะมาเกิดในช่วง4เดือนนี้ ประการสุดท้ายที่จะมาเกิดในช่วง4 เดือนนี้ก็คือเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย การเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ว่าจะเป็นป่วยเล็กป่วยน้อยป่วยใหญ่เหมือนอย่างปีนี้ เนี่ยอย่างปีนี้ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี่ วันที่15ที่ผ่านมาเนี่ย ถึงก็ต้องเป็นเหตุให้ต้อง เข้ารักษาสุขภาพร่างกายถึงกับผ่าตัด ร่างกาย เพื่อรักษาโรค รักษาโรคแล้ว ผ่าตัดแล้วไม่พอ ออกมาไม่กี่วันก็เกิดมา เวียนหัวจนเกิดเป็นบ้านหมุน เป็นเหตุต้องกลับไปพบหมออีก กรณีเจ็บป่วยอย่างนี้มันก็มักจะมาเกิดในช่วง4 เดือนนี้ นะคือเดือนพฤศจิกาธันวา มกรากับกุมภาเนี่ย ก็เลยบอกว่า ไอ้การหมุนของดวงดาว เขาเรียกกันว่าไอ้จักรราศีเนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรกับชีวิตของมนุษย์ในโลกนี้ อันนี้คือหาคำตอบ ทีนี้เมื่อไปเปิดไปศึกษาค้นคว้าดู ไม่ว่าจะดูจากเรื่องของโลกยุคใหม่ตามโลกโซเชียลหรือจะไปถามพวก AI อะไรพวกเนี้ย เขาก็ให้คำตอบมาบอกว่ามันเป็นแรงดึงดูดของโลก มันเป็น แรงดึงดูด แรงโน้มถ่วงของโลก ถ้าพูดถึงแรงดึงดูดของโลก ที่จะพูดถึงโลกระหว่างดวงดาวต่างๆกับดวงอาทิตย์ แน่นอนล่ะมันก็หมุนของตัวมันเองอยู่อย่างนั้นแหละ ดวงอาทิตย์มันก็หมุนรอบตัวมันเอง ทีนี้โลกมันก็หมุนรอบตัวเองแล้วไม่พอมันก็ยังหมุนรอบดวงอาทิตย์ด้วย บางครั้งบางคราวดวงดาวหรือโลกเหล่านี้ หรือดวงอาทิตย์เหล่านี้ มันก็ หมุนของมันอยู่ตลอดเวลานั่นแหละบางครั้งมันก็มาใกล้โลกมนุษย์ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตหมายถึงตัวเราอยู่ที่โลกนี้ อันแน่นอนถ้าจะพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวดวงอาทิตย์มัน มีอิทธิพลต่อชีวิตของคนหรือไม่ มันก็มีอ่ะถ้ามันหมุนมาใกล้ โลกมันก็อาจจะเกิดความร้อน เกิดแรงโน้มถ่วงอะไรที่มันผิดแปลกแตกต่างกันไปในรอบปีของ พวกดวงดาวที่มันหมุนอยู่ ต่างๆเหล่านี้ ทีนี้ถ้าจะพูดถึงว่ามันหมุน มันก็อาจจะมีความ อาจจะมีอิทธิพลกระทบต่อความเป็นอยู่ความ อยู่เย็นเป็นสุขความร้อนความหนาวความเย็นของมนุษย์อันนี้แน่นอนอันนี้เรามองออกว่ามันมีอิทธิพลต่อชีวิตของสิ่งมีชีวิต มันมีอิทธิพล ต่อชีวิตของเราในโลกมนุษย์ แต่ประเด็นที่เรายังสงสัยอยู่ไปว่าไอ้จักรราศีที่มันหมุนอยู่นี่มันไม่เกี่ยวอะไรกับที่เราต้องเหตุให้ต้อง ทำอะไรบางทีพลั้งเผลอก็มาพลั้งเผลอในช่วงเดือนนี้หรือทำอะไรผิดพลาดหรือทำอะไร ที่มันเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่อร่างกาย ถ้ามองอีกทีบอกว่าเอ้าถ้าเกิดว่าโลกมันหมุนมาในรอบนี้ ถ้าจะบอกว่าเรามีผลเกิดโรค เกิดเจ็บไข้ได้ป่วย เอาแล้วคนอื่นเจ็บป่วยหรือเปล่าล่ะในช่วงเดือนนี้ในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกราคมพา ถ้าเราเจ็บป่วยเราได้รับ เหตุเพศภัยอะไรต่างๆพวกนี้แล้วคนอื่นที่ในเกิดในวันเดือนปีกับเราเขาเป็นอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้หาคำตอบไม่ได้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคนที่เกิดในช่วง เดือนสิงหาเนี่ย เดือนสิงหา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาคนที่เกิดในรอบนี้นี่เขาเป็นเหมือนกับเราหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคนเกิดในช่วงเดือนนี้ ของปีนั้นน่ะ ถ้าเป็นเหมือนกับเรา ก็ นั่นก็แสดงว่า อิทธิฤทธิอิทธิพลของจักรราศีมันมีต่อชีวิตของคนที่เกิดในช่วงนี้ทุกคน อย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้คือเป็นความคิดที่เราคิดหาคำตอบว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ว่า ในช่วงที่เราไม่สบายเนี่ย ก็ทราบเหมือนกันว่าคนที่มีอายุ เท่ากับเราที่เกิดในช่วง ปีเดียวกับเราเนี่ย ก็ทราบมาเหมือนกันว่าเขาก็ เข้าโรงพยาบาลเหมือนกันเอ้า มันได้คำตอบมาได้เท่าที่ทราบมาเนี่ย มีสองท่านด้วยกันนะที่เป็นผู้ที่มีอายุ รุ่นเรากับเรานี่ ก็ทราบมาว่าท่านเหล่านั้นก็ ในช่วงเดียวกันนี่แหละในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี่ก็ทราบมาว่าท่านเหล่านั้นก็เจ็บป่วยไม่สบายเช่นเดียวกัน ก็เลยนึกว่าเอ้าแล้ว ไอ้จักรราศีนี่ อิทธิฤทธิ์ของมันไม่เกี่ยวกับเรา มันไม่เกี่ยวกับเราด้วยลักษณะไหน คือเราจะมองหาในแง่ของหลักเหตุผลในแง่ของหลักวิทยาศาสตร์ ว่ามันไม่เกี่ยวกับชีวิตการเจ็บป่วยเกิดโรค ถ้ามันเจ็บป่วยกับโรค มันก็ไม่น่าจะเกิดโรคเฉพาะตัวคนที่เกิดในปีนี้ หรือยังไง <laughs> อันนี้เป็นคำตอบ เป็นการคิด คุ้นคิดเกี่ยวกับเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องของอิทธิฤทธิอิทธิพลของจักรราศีนะครับ อันนี้เอามาฝากท่านที่เคารพนะท่านผู้ใดฟังแล้วเนี่ย จะมีความนึกความคิด การวิเคราะห์ การชี้แจงเหตุผลอะไรยังไง เรื่องของการหมุนของโลกและดวงดาวมันมีชีวิตต่อความทุกข์สุขของมนุษย์บนโลกเนี่ย มันมีเหตุผลอะไรมาอ้างอิงอยากจะทราบเหตุผลเนี่ยอันนี้เอามาเล่าสู่ฟังนะ ถือเป็นเรื่องของการระบายในใจก็ว่าได้ ทีนี้อีกประการหนึ่งเมื่อกี้นี่ลืมไปก็คือเรื่องของโลกยุคใหม่ที่มันมีโจรโซเชียลเนี่ยมีโจรโซเชียลเนี่ย ที่มาหลอกลวงต้มตุ๋นมนุษย์เนี่ยถามว่าเราเจอหรือเปล่าถ้าเจอในช่วงเดือนไหน อันนี้ก็เจออีกละแล้วก็เจออีกเจอพวกโซเชียลที่เขามาหลอกลวงต้มตุ๋นมา กล่าวอ้างว่าเราไปทำผิดอย่างนั้นทำผิดอย่างนี้เป็นลักษณะแบบการจะมาขู่กรรโชกต้องการที่จะเอา ทรัพย์สินเงินทองอะไรทำนองนั้นนะครับ มีคน ส่งข้อมูลข่าวสารมาทาง โซเชียลทางออนไลน์มาหาเรานี่ว่าเราไป โน่นไปเช่าบ้านอยู่ต่างจังหวัดโน่นแล้ว ปล่อยให้คนอื่นให้พวกโจรไปอยู่แทนเรา มากล่าวหาว่าเรามีส่วนสมรู้ร่วมคิดกับพวกโจรอะไรพวกนี้ ไปทำทุจริตมิจฉาชีพ อะไรพวกเนี้ยกล่าวอ้างว่าเราไปเปิดบัญชี โน่นไปเปิด บัญชีอะไรอยู่ที่ต่างจังหวัดซึ่งเราไม่เคยไป เราไม่เคยรู้เคยเห็นเลยอันนี้ก็เป็นข้อกล่าวอ้างของ พวกโจรโซเชียลปัจจุบันแล้วถามว่ามันมากล่าวอ้างใส่ร้ายป้ายสีเราอย่างนี้มันมาในช่วงไหนมันก็มาในช่วงนี้แหละในช่วงพฤศจิกาธันวามกราไปถึงกุมภาพันธ์ นี่มันก็มาในช่วงนี้ ถึงบอกว่าเอ้า ทำไม เหตุร้ายมารุมมาตุ้มมันมาในช่วง4 เดือนนี้ จึงเป็นเหตุให้ต้องสงสัยว่า สิ่งที่หาคำตอบไม่ได้ก็คือเรื่องอันดับแรกคือเรื่องของความฝัน อันดับที่สองคือเรื่องของการหมุนของดวงดาวหรือจักรราศีเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อชีวิตมนุษย์ได้ยังไง นะซึ่ง ถ้ามองในแง่ศาสนาแล้วท่านบอกว่ามันอยู่ที่ตัวเราไม่ได้อยู่กับดวงดาว ว่าเราจะ พูดผิดทำผิดคิดผิดอะไรเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่การมีสติของเรา อันนี้มองในแง่ศาสนานะมันไม่ได้เอาอิทธิพลของ จักรราศีมาเกี่ยวข้องนะ มันก็เลยเกิดข้อสงสัยอย่างนี้แหละครับเป็นการระบายความในใจ ให้พี่น้องชาวโลกออนไลน์ได้รับทราบกันแล้วกันใครฟังแล้วจะมีแสดงความคิดอะไรก็ยินดีนะครับได้มาแลกเปลี่ยนครับครับนี่เป็นสารนำมา เล่าสู่ฟังในวันนี้นะครับซึ่งวันนี้ก็ อาการก็ดีขึ้นเยอะแล้วแหละก็เรียนฝาก ท่านพี่น้อง ญาติมิตรทั้งหลายที่แสดงความเป็นห่วงมาตอนนี้สุขภาพ ดีขึ้นแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่าตัดแผลก็เริ่มดี ส่วนเรื่องของการเวียนหัว ตามมาก็คือเรื่องเวียนหัวแล้วก็บ้านหมุนนี่ มันเป็นโรคมารุมมาตุ้ม ก็ เท่าที่ดูตอนนี้ก็น่าจะดีขึ้นนะครับก็เรียนฝากญาติมิตรทั้งหลายทางโซเชียล ที่ติดตามข้อมูลข่าวสารจากสวนมาก็เรียนฝากให้ทราบโดยทั่วกันครับขอบพระคุณทุกท่านตามชมในโอกาสนี้ขอบคุณครับ